เอาลุยครับ สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ สวัสดีไปทาง ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกๆท่านด้วยครับ เดี๋ยวจะเอาเจ้ายันมาลงครับ ตอนนี้พี่ใหญ่ 200 SM กำลังปูทางให้ลงอยู่ครับ ยืนดูโดยเหลาน้อยครับ <laughs> ถอดธงครับ เมื่อเช้าวิ่งอยู่คันเดียวเลย อู้ตะปู ว้า อันตรายเลยวะ มีตะปูด้วยเฮ้ย พอแล้ว ได้อยู่ ถอยไปอีกอ่ะ ฮะ ให้แกถอยไปอีกอ่ะ ได้อยู่ ถอยเลย ถอยมา แจ๋ว อ๋อ เสียงนิ่มจริงๆเลย มามามา เอ้ย อีก พอพอพอ ไอเรากำลังแกะอยู่ กำลังแกะอยู่ อ้าว ดันแรงๆ ดัน ถีบแรงๆ กดลงอ่ะ เออ ฮะ เหยียบไปมันก็ยุบแล้ว ไอ้ธงแกะตรงนั้นก็ดึงปลดก็แกะข้างเดียวก็เอาออกเลย ถอยมาเลย
ยกเลยยกดิ ยกขาหน่อย ยกขาหน่อยยกขาหน่อย ขาต้องเดินหน้าว่ะ
แกะได้ไหมธง ฮะ
เอาเดินหน้ามาครับ เดินหน้า
พอ พอ
เดี๋ยว
ถอยมา ถอยเลย
หลังยัง
ไอเอาสลักล็อกมาไหม สลักล็อกได้เอามาไหม ถอยมาถอยมา เลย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  เลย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  พอดีเลยว่ะ เราอย่าลืมรัดน็อตด้วยเนอะเรา น็อตโซ่อะรัดยัง ฮะ ไหวไหมไหวไหมธง แจ๋ว ได้รถขนรถไถแล้วทีนี้ อึ๊บ พันเข้าไป
นอกนู่นนะน็อตนู่นนะ
โอ้ได้ขึ้นรถไถพอดีเลยเว้ย คิมล็อกคิมล็อก ได้มาไหมคิมล็อกอ่ะ
รอบพี่โอนะ ไม่ได้มา
ฮะ
ไหม
ได้มาไหม โน่ ได้อะไรรัดจากนี่ เราลงไม่ได้แล้วเรา ลงมาเลย เราลงมาเลย ลงมาเลย <laughs> ดันไม่ได้ล้อดินมันเหนียวมันแน่นแล้วนะ กดดันแล้วเรากดดันแล้วครับ พี่ใหญ่เรายืนอยู่ข้างหลังลงมาเลย ลงมาเลยลงมาเลย เออ นู่นไปดันกองนู่นเลย รออยู่นู่นเลย ไปแล้วเราสายดัน โอ้ รถคันนี้ ใช้งานแบบนี้ครับบอกเลยว่า นู่นแหละยันลูกยันหลานยันเหลนนู่นแหละ ยังอยู่สภาพนี้เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ค่อยได้ลุยงานหนักครับส่วนมากจะทำงานแบบนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า จานโอจะเจอจัดหนักกี่ตักครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วกำลังเดินไปที่คุณแล้วครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม